วันแรกขายได้ 13 กล่องครับ ยอดก็อยู่ประมาณนี้ครับ 2 อาทิตย์ครับกะจะเลิกขายแล้วครับ ชื่อร้านข้าวมันไก่โต๊ะพับครับ เริ่มแรกเปิดเป็นแผงลอยโต๊ะ2ตัวเป็นโต๊ะพับอะครับ เป็นร้านแผงลอยริมถนนตลาดเช้าปทุมธานีอยู่ใกล้ๆกับธรรมศาสตร์รังสิตอะครับ
เช้า
ขาย 6 โมงเช้าครับ ใส่กล่องอย่างเดียวไม่มีที่นั่งเริ่มแรกนะครับ
ทำมากี่กล่อง
ก็ 50อะช่วงวันแรกครับ
วันแรกเลยพอเราตั้งปุ๊บเนี่ยลูกค้าที่เขาผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขามีปฏิกิริยายังไง
ผ่านไปผ่านมาเลยครับ
ผ่านเลย
<laughs> เดินผ่านเลยครับ <laughs> ลูกค้าคนแรกคนที่แวะมาผมจำได้แม่นเลยครับ พอทานแล้วก็เขาก็ชอบเลยครับ พอถามไปถามมาเป็นชื่อเดียวกับชื่อแม่ผมเลยครับ ก็เลยจำได้แม่นเลยลูกค้าคนแรก ขายมาประมาณ 2 อาทิตย์ ยอดก็อยู่ประมาณนี้ครับ 13 กล่องกะจะเลิกขายแล้วครับ เริ่มจะท้อแล้วครับ คุยกับแฟนอยู่ก็จะทำยังไง จนมาวันหนึ่งมีนักรีวิวพื้นที่ครับ ชื่อคุณสมศักดิ์จำได้แม่นเลยครับ เข้ามารีวิว หลังจากที่พี่เข้ามารีวิวครับ ก็เพิ่มจำนวนเรื่อยๆครับ จนเป็น100ครับ ประมาณ100บวกลบประมาณนี้ครับ ขายดีขึ้น
วันแรก13กล่อง
ครับ 13 กล่องลูกค้ายังไม่รู้จัก <laughs> แล้วก็มีครูวัดชายกลางตะเวนทั่วถิ่นไทยอะครับ
ครับ
เขามาชิมเขาก็ไปรีวิวอะไรให้ ลูกค้าก็รู้จักมากขึ้นนะครับ
ครับ
สักพักก็ย้ายเข้าบ้านเพราะว่า ขายที่เดิมมันจะไม่มีที่นั่งครับ ก็ย้ายเข้าบ้านมันจะมีที่นั่ง
จากวันแรกจนถึงวันที่เราย้ายเข้ามาบ้านนี่
ครับ
กี่วันกี่เดือนที่เราขายข้างนอก
น่าจะประมาณสัก6 เดือน ประมาณ 6 เดือนนะครับ
ไกลไหมอย่างที่จาก
ประมาณ 3-4 โลประมาณนี้ครับ
ตรงที่เดิมนี่
ประมาณ 3 โลครับ
ค้าตามไปไหม
โอ้โห วันแรกตกใจมากเลยครับ ลูกค้าเยอะมากเลยครับ ก็คิดไม่ถึงว่าลูกค้าเขาจะตามไปครับ
ขายตรงบ้านนี่ขายนานไหม
น่าจะประมาณ 6-7 เดือนได้มั้งครับ ประมาณนั้น
ตัดสินใจย้ายมาตรงนี้ยังไง
ลูกชายเลยครับ ลูกชายอยากให้ย้ายออกมาอยู่ในเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับ จะได้สะดวกกับลูกค้า เพราะว่าลูกค้าส่วนมากก็อยู่ในพื้นที่กรุงเทพอะครับ
กลุ่มลูกค้าเราก็คือ
อยู่กรุงเทพซะส่วนมากครับ
อยู่โซนในอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ชื่อโต๊ะพับมีใครเป็นคนชื่อตั้งชื่อให้
คุณสมศักดิ์เลยครับ ที่ปทุมอะครับ ที่เป็นคนรีวิวคนแรกอะครับ ตอนแรกยังไม่มีชื่อร้านครับ เขาก็เลยเรียกโต๊ะพับโต๊ะพับก็เลยเอาชื่อนี้เลยครับ ที่มาของชื่อโต๊ะพับครับ
หัดทำข้าวมันไก่มาจากไหน
ก็ศึกษาจาก YouTube จาก ไปทานร้านที่ดังๆก็มาฝึกกับแฟน2คนครับเริ่มจากไม่เป็นเลยเลยครับก็ฝึกหลายเดือนอยู่โอ้ยากทุกอย่างเลยครับแม้กระทั่งข้าวก็ยากมากเลยครับดูเหมือนจะง่ายแต่มันไม่ง่ายเลยครับคือมันเหมือนท้าทายอะครับ จากไม่เป็นก็พัฒนามาเรื่อยๆครับฝึกเรื่อยๆครับชิมกันเองบ้างเพื่อนบ้านพี่สาวอะไรชิมกันก็ฝึกพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
ฝึกทุกวันเลยตลอด
ทุกวันครับ
ทุกวันเลย
ครับ
ยังไงต้องเอาให้ได้
ใช่ครับกินแต่ข้าวมันไก่ครับ
ประมาณสักกี่เดือน
<laughs> น่าจะ6 เดือนขึ้นนะครับกินแต่ข้าวมันไก่ครับช่วงนั้นน้ำหนักขึ้น10 โลครับ
ถึงเวลาจะออกขายแล้วตัดสินใจยังไง
ก็
ชัวร์ได้ยัง
มั่นใจได้ระดับหนึ่งครับหาทำเลขายก็ไปได้ตรงตลาดเช้าแถวบ้านนะครับก็เริ่มขายหลังจากที่พี่สมศักดิ์ไปรีวิวจะมีคนอยู่ในชมรมข้าวมันไก่ครับเป็นประธานชมรมครับ เขาก็มาชิมเขาก็แนะนำเรื่องข้าวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็พัฒนามาเรื่อยๆครับยังไม่หยุดพัฒนาครับไก่ต้องนุ่มแต่ไม่เละข้าวต้องร่วนนุ่มครับตับจะเป็น signature ที่ลูกค้าสั่งเยอะนุ่มไม่คาวแล้วก็ไม่เละครับ
ไก่เลือกยังไงเอ่ย
ไก่ก็สั่งจากฟาร์มมาตรฐานจากนครปฐมเป็นฟาร์มไก่ตอนนะครับใช้ไก่ตอนครับน้ำจิ้มก็ ออกเค็มเค็มน้ำนิดๆนะครับ เค็มเปรี้ยวหวานอะไรครับ มีพวกขิงพริกกระเทียมเลยเค็มน้ำนิดๆนะครับ เปรี้ยวหน่อยๆครับเพื่อจะตัดความเค็มครับ
ราคายังไงบ้าง
เริ่มต้น55ครับพิเศษ65ไก่สับมี100 150ครับ
เบอร์โทรร้าน
085 244 2887ครับโทรได้ตลอดครับ
ที่ตั้งตรงเนี้ย
ร้านจะอยู่ตรงปากซอยคลองลำเจียก3ครับอยู่ใกล้ๆการไฟฟ้านวลจันทร์ครับ